สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง JK ค่ะ Toyota Soluna นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 cc รถยนต์ปี 1997 นะคะ คันนี้ก็เป็นรุ่นของมุมส้มนะคะทุกท่าน ราคา 59,000 บาท สีสวยเครื่องดี ช่วงล่างดี แอร์เย็น ภาษีปี 65 คันหน้าคันหลังเดิมๆเลยนะคะ พวงมาลัยเพลาเวอร์ กระจกไฟฟ้า ล้อแม็ก ยางยังดีอยู่ทั้ง 4 เส้นนะคะ วิ่งน้อยๆประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะทุกท่าน ราคา 59,000 บาทนี้สามารถต่อรองกันได้นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะทุกท่าน ภายในเดิมๆค่ะ ตามรูปเลยนะคะ รถรุ่นนี้ขี่ดีมากๆนะคะทุกท่าน เครื่องอึดเครื่องทนค่ะ วิ่งขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายเลยนะคะ กระจกคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะคะ คู่หลังเป็นมือหมุน ใช้งานได้ครบนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยค่ะ ใช้งานปกติมากๆนะคะ Toyota Soluna เครื่องยนต์ 1,500 cc วิ่งดีประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจรจาต่อรองราคา หรือว่านัดดูรถทดลองขับ สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ